งานแต่งนางสาวจิราลักษณ์หมื่นฤทธิ์หรือว่าพยาบาลแก้ว กับนายทรงยศ คงท่วมวงเล็บเต้นะครับ วันที่นะสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอขอบพระคุณแขกเหรื่อผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ จากใจจริงของนายจรัญหมื่นฤทธิ์และน้องเอียดนะครับ มาที่ตำบลซับสมอทอดนะครับอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ขอให้แขกเหรื่อผู้มีเกียรติมาร่วมงานจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับที่ได้มาเป็นสักขีพยาน
ครับวันนี้เดินทางมางานแต่งลูกสาวจรัญหมื่นฤทธิ์นะครับ นี่ครับ งานยังไม่เริ่มนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ทีมงานป๋าจอนได้เดินทางมางานอ่าวิวาหรือว่างานมงคลสมรสลูกสาวของนายจรัญหมื่นฤทธิ์และนางละเอียดนะครับนะ อยู่ที่ตลาดทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่บริเวณงานครับก็จะเริ่มแล้วนะครับเด้อก็จะเริ่มแล้วนะครับ ครับนี่บริเวณงานนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งความสวยความงามอยู่นะครับกำลังปักดอกไม้อยู่นะครับ อันนี้เป็น
เสียงสีเชื่อได้แต่ใจอ้ายเชื่อได้หรือเปล่า ใจจะเราจะว่ากันไหม
สวยมากนะครับสวยมาก นี่นะครับบริเวณงานนะครับ พรุ่งนี้นะครับเริ่มงานวันนี้เป็นวันที่กำลังตกแต่งสถานที่แขกเหรื่อผู้มีเกียรตินะครับเป็นโต๊ะจีนนะครับพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะเจอกันที่นี่นะครับเนาะเจอกันที่นี่นะครับเนาะบริเวณ โอ้หวัดดีหวัดดีเจออินสันคอนเสิร์ต
ติดไปไหนล่ะ
อ้าวคนมันรอเนาะสิเฮ็ดจังได
อาหารว่าง
อืมรอละดีละ
นี่แฝดอีกคนนึงเขา
โอ้แฝดน้อยแฝดใหญ่เนี่ย
คนเลยน้องป๋าจอน
เขาอยากเห็นเขาบอกว่าแฝดแฝดคนนึงมาหรือยัง
เอาพร้อมกันรถบ่ได้บ่ฮะ
เดี๋ยว
ติดฉากได้มาน้อยไม่เอา
เดี๋ยวจะ
ไม่น่าเขินแล้ว
หน้างานกันเด้ออย่าเฝ้าหนีจากเด้
บ่ไปดอก
วันนี้
อืมสวย
เนี่ยเป็นเหมือนกันเนี่ยของคนไม่กินเหล้าเนี่ย
อ๋อ
เจ้าภาพเลี้ยงเบียร์
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
ครับ
ดีใจก็มาเด้อ นะ
นี่แก้วใครนี่แก้ว
ไปนั่งใกล้ๆนนคอเดียวกัน
อืมอืมอืม
นี่มามุมนี้นี่ ใช้แก้วปากแก้วปาก ลง
มาแล้วลูกน้องบาจอนอ่ะ นั่งนั่งนั่ง เพิ่นเหนือเพิ่น ดวงดีเด้เพิ่นได้นั่นน่ะ เออได้ลูกเคยอ่ะได้ลูกเคย
เดี๋ยวไปนู่นหาป้าน้อยนู่น
นั่งเลย
เพิ่นได้ลูก
เกี่ยวกับหยบเขาทำไมอ่ะ
เป็นไง
กล้องมันก็เคลื่อน
ไม่บ่เป็นหยังนาตรฐานเนาะ ดีใจน้ำเด้อได้ลูกเคยอ่ะ
นี่ช่องอะไรช่องแปดเหรอ
ต้องเก้า
ได้มาชงให้เขา
ไม่เดี๋ยวมันนั่ง อยู่ในหัวแล้วเดี๋ยวกู ลงกำลังกิน ให้กูได้หายใจบ้างนะเนี่ย
ดีใจน้ำอยู่ดอกลูกน้องเพราะหยังดอกเพราะว่าเฮา หนึ่งเรียนจบหยังจบแล้วก็นี่เขาก็มีครอบครัวเขาก็สิได้หลานได้หยังไปตามขั้นตอนล่ะ
เขาบอกว่าจะส่งจะจรมา
แม่นบ่ เอา
ของมึงหรือเปล่า ลงเลยนะ
ฮะ ครับตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกันนะครับพรุ่งนี้นะครับงานพรุ่งนี้ ลูกสาวของนายจรัญหมื่นฤทธิ์หรือน้องเอียงนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายข้างหน้าทีเดียวไปถ่ายข้างหน้าทีเดียว
อันนี้เจ้าสาวอ่ะ เจ้าสาวใช่ไหม
ไม่ต้องถามอย่างนั้นไม่ต้องถามจะไปไม่ต้องถามอย่างนั้นเนี่ย
หวัดดียังคนนี้หวัดดียังพยาบาล
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี
คนนี้แหละคนนี้แหละ
โอ้สวยเลย
สวยที่สุดในบ้านแล้ว
ผมหน่อยหมดทุกคนแล้ว
เรียนอยู่ที่ไหนหนูเรียนอยู่ที่ไหนจบแล้ว ทำงานแล้วที่น่ะ โอ้สวยเหมือนแม่เลยนี่หว่ามันหล่อมันพ่อมันนี่หว่า สบายดีใช่ไหม กล่องทุกตำรวจ นะครับ เจ๊ง่ายใจสปอร์ต เจ๊ง่ายใจสปอร์ต
งงนะเนี่ย
ต่อใหม่โต๊ะเลย
เออก็ต่ออยู่ขยับอีก แล้วเนี่ยนะเบียร์ป่ะ
แขกเรือผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานมงคลสมรส ลูกสาวของ จรัญหมื่นฤทธิ์และน้องเอียง
อย่าไปช่วยน้องนะเดี๋ยวลุกไม่ไหวแล้ว น้อง เจ๋ดาวิเจ็ด เล่นตัวอีกแล้วน้อง
ลูกตะลัก ลูกสาวเสียลัก น้องชาวพะเยา
ผมมองกันได้หลายคนนะ
สาวพะเยา นี่คือทีมงาน
เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เพื่อนของเจ้าสาวนะครับเพื่อนของเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้นะครับจะเข้าวิวาห์มงคลสมรสสละโสดใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
อ่าขอยินดีพรุ่งนี้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย
เรียนจะ หนูพูดไม่ได้
นี่นะนี่น่ารักไปอีกแบบนะครับเนาะเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้อยู่หรือว่าอะไรก็เรียนเชิญเนาะพรุ่งนี้นะเจอกันที่นี่นะครับมา
บ้านโคกตะยอค่ะบึงสามพัน
เป็น เป็นสักขีพยาน โอเคโอเคค่ะ นี่คือทีมงานเขานะครับ สวยๆนะครับ นี่คือเพื่อนของเจ้าสาว นี้แม่เจ้าสาวและเจ้าสาวกำลังจะถ่ายรูป นะครับเนี่ยในคอนเสิร์ตของคณะโกสันอินคอนเสิร์ตนะครับ นี่เจ้าบ่าวนะครับ หนึ่งสองสาม นี่นะครับ โอเคครับ
ขันมากมาแล้ว ขันมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ที่แรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะข ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวาย พี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพ